ดูดี น่ากินมากเลยไหนดูดี แกะให้หน่อย
ว้าว
โอ้โห เฮ้ยน่ากินมาก อันเนี้ย ดูอันนี้หน่อย ดูอันนี้หน่อย โห อันนี้ก็น่ากินด้วย ซากุระกินะคะ โอ้ยน่ากินมาก ไหนดูดิ โอ้โห น่ากินมากเลยนะคะ น้ำจิ้ม ดูน้ำจิ้มดิ เอาน้ำจิ้มนี่ อะไรอะน้ำจิ้มเนี้ย
ฝันดีไหมนะ
น้ำจิ้มอะไรบ้าง
ไม่เห็นจะมีเลยบาบิลอนเนี่ย
น่ากินมาก
คงคานล้มแล้วมั้ง
นี่ค่ะ เดี๋ยวมาชิมกันนะคะ จานแรกทานอะไรก่อนดี นี่ ทานนี้ก่อนนะคะ
นี่ฉันมาเจอข้อมูลมาใหม่ เราไปสืบเรื่องนี้กัน
เอาก่อนตรงนี้ก่อนเลย นี่ จิ้มก่อนเลย อันนี้ด้วย
เพราะว่าคุณขี้ขลาดแล้วก็เห็นแก่ตัวไง
ดีกว่า นะ มันอร่อยมากๆเลยนะคะ มากินนะคะ อร่อย อร่อยที่สุดในโลกเลยค่ะ
วันนี้กิน น้ำอะไรคะ
น้ำอะไร ดูให้ดี น้ำอะไร น้ำอะไร
น้ำเก๊กฮวยค่ะ
ใช่อร่อยมาก อร่อยที่สุดในโลกเลย
มีจริงๆด้วยว่ะ
อร่อยมากๆเลยค่ะ มากินด้วยกันนะคะ